สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ก็อยู่ถนนหมายเลข 201 นะคะ มุ่งหน้าสู่อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ วันนี้จะพาเลาะพาเที่ยวนะคะ อยู่จังหวัดชัยภูมิ ถ้าพูดถึงอำเภอแก้งคร้อก็ไม่ธรรมดานะคะ บอกได้เลยเดี๋ยวนี้อำเภอแก้งคร้อเจริญมาก ถนนนี้เปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ ถนนนี้เปลี่ยนเป็นสี่เลนแล้วนะคะ โดยเฉพาะตัวเมืองนี้บอกได้เลยว่าเจริญมากๆ นี่มีการพัฒนาไม่เคยหยุด พัฒนาแล้วพัฒนาอีก พัฒนาเรื่อยๆ ไปทางไปไร่ไปนา เดี๋ยวนี้คอนกรีตลาดยางแล้วเด้อจ้า อยู่ที่อำเภอแก้งคร้อ ใครยังไม่ได้กลับแก้งคร้อระวังหลงทางนะคะ บอกได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วค่ะทุกคน แปลกหูแปลกตานะคะ ใครที่ยังไม่ได้กลับระวังหลงหอมกลับบ้านก็แล้วกันนะคะ จุดนี้คือไฟแดงนะคะ ไฟแดงเพิ่นเรียกว่าห้าแยกหรือสามแยก ตีก็ไม่แน่ใจนะคะ เลี้ยวขวาขึ้นไปจะไปท่ามะไฟหวาน ออกสู่ตัวเมืองจังหวัดชัยภูมิเลยก็ได้นะคะ บอกได้เลยว่าสายนี้ธรรมชาติภูเขาป่าไม้อะไร บอกได้เลยว่าใครที่ชอบสายธรรมชาติ หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกตาดโตน หรือว่าจะไปมอหินขาวอย่างเงี้ยค่ะ ทุกพี่ FC ทุกท่าน หรือว่าจะใครที่ชอบไปเที่ยวสายธรรมชาติ ไปทางนี้ได้เลยนะคะ บอกได้เลยธรรมชาติสวยงามติดอกติดใจแน่ๆ นะคะ แต่ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองเขตนี้นะคะ เข้าเขตชุมชนแล้วนะคะ ตัวเมืองอำเภอแก้งคร้อเลยนะคะ บอกได้เลยแก้งคร้อไม่ธรรมดา ถนนจุดนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สาม สี่นะคะ สาม สี่ เป็นหกเลน หกเลน แปดเลนนะคะ ฟุตบาทเดินทางเท้าสวยงามนะคะ ปรับปรุงใหม่ไม่เคยหยุดจริงๆ ข้างบนก็เป็นสะพานลอย ขึ้นไปแล้วจะสามารถชมบรรยากาศตรงสี่แยกไฟแดงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เราเข้าสู่ตัวเมืองอำเภอแก้งคร้อเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดนี้ไฟแดงต้องรอไฟแดงนะคะ ทุกคนเนาะ ต้องรอไฟแดง ไฟเซาแดงแล้วเราก็ค่อยไปต่อนะคะ หรือว่าไฟเขียวแล้วเราค่อยไปต่อกันนะคะ เห็นวันนี้เพิ่นว่ามีงานบุญกฐินอยู่ที่วัดไซสามหมอ วันนี้ตีคงไม่รีรอแล้วนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ต้องไปแวะก่อนนะคะ ถ่ายทอดบรรยากาศที่งานบุญกฐินอยู่ที่วัดไซสามหมอนะคะ เพิ่นเห็นเพิ่นบอกว่าเป็นกฐินหลวง ตีเองก็ไม่เคยเห็นดอกนะคะ ว่ากฐินหลวงคืออะไรนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็วันนี้ก็จะไปถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่ๆ FC ทุกท่าน โอ้ เพิ่นแต่งชุดสวยมากเลยนะคะ หรือว่าการพูดการจาการใช้ศัพท์ภาษาของตี หากผิดพลาดประการใดตีเองต้องขออภัยนะคะ ในการใช้ศัพท์ภาษานี่เพิ่นเรียกว่างานบุญกฐิน เพิ่นเรียกว่ากฐินหลวงนี่น่าจะเป็นแบบกฐินพระราชทานหรือเปล่าเนาะ อันนี้ตี ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ถูกต้องนะคะ เราก็เอาภาพบรรยากาศให้ดูก็แล้วกัน เพราะว่าการพูดของตีบางครั้งตีอาจจะใช้ศัพท์ภาษาผิดนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระ
คำพูดผิด
กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
การเว้าผิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอนนะคะนั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวเราดูภาพและบรรยากาศก็แล้วกันเนาะนั่นแหละค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะ
พระราช
งานบุญกฐินบุญกฐินมีแห่แบบนี้ด้วยเหรอคะทุกคน อันนี้จะเป็นของน้องๆนักเรียนแก้งคอวิทยานะคะพี่ FC ท่านน่าจะอยู่ข้างๆวัดไซนี่แหละค่ะพี่ FC ทุกท่านวัดไซนี่จะเป็นพระอารามหลวงนะคะ อันนี้คือแฟนพูดให้ฟังว่าเป็นพระอารามหลวงนั่นแหละค่ะตีก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดหรือใช้ศัพท์ภาษายังไงให้ถูกต้องนะคะ ตีเองก็ขอเอาภาพให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน เพราะตีเองก็ไม่เคยเห็นหรอกนะคะ ว่ากฐินหลวงและกฐินหลวงคืออะไรนะคะนั่นแหละค่ะพี่ๆ FC คนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศเอาก็แล้วกันเนาะเพราะว่าตีเองไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าตีไม่มีพื้นฐานทางด้านนี้นะคะ พอตีเองก็เพิ่งมาเจอกับตัวก็เป็นครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นด้วย เพราะว่าตีเองก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่ากฐินอยู่ที่เมืองไทยจะมีแต่กฐินนะคะ ตีรู้แค่ว่ากฐินบุญกฐินแค่นั้นเองนะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรที่ผิดพลาดตีเองก็ต้องขออภัยจริง ๆ นะคะ ตีไม่รู้จริง ๆนะคะ นั่นแหละค่ะ เราก็ดูภาพและบรรยากาศก็แล้วกันเนาะ นี่แหละค่ะ
ไปแล้วค่ะ
พี่ FC ทุกท่านตอนนี้น้องตีก็อยู่ที่ วัดไซสามหมอนะคะ อยู่ที่อำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิ วันนี้มีงานบุญกฐินได้เห็นเพื่อนว่าเป็นกฐินหลวงนะคะ ซึ่งตีเองมาพอดีเจอ ตอนที่เพื่อนเดินขบวนแห่กฐินเข้ามานะคะ ก็พอดีได้ภาพสวยมากเลยนะคะนั่นแหละค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็เป็นครั้งเดียวนะคะ ที่ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้กฐินหลวงนะคะ ตีเองก็ไม่เข้าใจสักเรื่องราวเท่าไหร่นะคะ ก็ได้แต่ถ่ายทอดบรรยากาศภาพให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมแต่ว่านะคะ พอมาปุ๊บรู้ไหมคะ ของฟรีกินเยอะ มีเยอะมากนะคะ มีโรงทานเข้ามาร่วมในการทำบุญแจกข้าวแจกของของอยู่ของกินนะคะ ขนมนมเนยเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันก่อนแล้วค่อยมาคุยกันทีหลังนะคะ กันเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ๆนะคะ ต่อแถวกันยาวเลยนะคะ อันนี้เป็นโรงทานหรือเปล่าเนาะ นะคะ อันนี้น่าจะเป็นโรงทาน ประมาณว่า
ย่างยากปลาครับ
ใช่โรงทานไหมคะเนี่ย
ครับผม
อ๋อขออนุญาตนะคะ
ครับ
โอ้อันนี้จะเป็นปลาหมึกย่างนะคะพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ นะคะ โอ้ต่อแถวยาวเลยนะคะ นะคะ ก็มาทำบุญเนาะมาจากที่ไหนคะเนี่ย
จากนนท์สวรรค์ใต้ครับ
โอ้นนท์สวรรค์ใต้
ข้างวัดนี่แหละ
โอ้ค่ะ คนแก้งคอเนาะ
ครับผม
จ้าเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นปลาหมึกย่างแล้วน่ากินมากเลย
จิ้มไหมค่ะจิ้มไหม
<laughs> เดี๋ยวเพื่อนจะว่ารัดคิวเพื่อนเพื่อนรอยาวเลยค่ะ ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ <laughs> นะคะ ทุกคนนะคะน่ากินมากเลยนะคะเหลืองอุยหุ่ยเลยนะคะ
เอามาให้หยุดเอาถุงมาใส่
เป็นโรงทาน เนี่ยค่ะ ปลาหมึกย่างนะคะเนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะปลาหมึกย่าง แจกฟรีนะคะ
หยุดแล้วสิ
เกือบไม่ได้กินเลย ขอบคุณนะคะ
ครับ
ตอนนี้ตีกำลังต่อคิวเอาขนมนะคะพี่พี่ FC ท่านมีขนมนะคะ ก็เลยอยาก ต่อคิวกินขนมนะคะพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ เป็น ต่อแถวต่อคิวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ อันนั้น นะคะอันนั้น นะคะพี่พี่ FC ทุกท่าน นี่จะเป็นโรงทานกระเพาะปลานะคะ เดี๋ยวจะลองต่อคิวเอามาชิมดูนะคะโรงทานกระเพาะปลา เอากระมาต่อคิวเอาดิ นะคะ ทุกคนลองดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะพี่พี่ FC ทุกท่านลองชิมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไปชิมนะคะพี่พี่ FC ทุกท่าน นะคะลองดูนะคะว่าจะเป็นรสชาติแบบไหนกระเพาะปลานะคะ ต่อแถวต่อคิวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ จะเป็นโรงทานก๋วยจั๊บนะคะ ตรงนั้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระเพาะปลาลองมาชิมก่อน ชิมกระเพาะปลาก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ ซ้อนอยู่ไหนคะ นะคะทุกคนเนาะ ก็ได้มาแล้วกระเพาะปลานะคะ ได้มาแล้วกระเพาะปลาได้แล้วก็หาที่กินนะคะ อันนี้นะคะทุกคนนะคะก็มีโต๊ะมีเก้าอี้มีอะไรให้นั่งดูนะคะ หลังจากได้กระเพาะปลาแล้วก็มากินอิ่มท้องแล้วค่ะที่พี่ FC ทุกท่านนะคะเดี๋ยวก็มาหากินน้ำกันก่อนนะคะนั่นแหละค่ะบรรยากาศงานบุญกฐินอยู่ที่วัดไซสามหมออำเภอแก้งคอนะคะ มาถึงจุดนี้นะคะคลิปนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ จากกันไปด้วยบรรยากาศ ที่นี่ค่ะโรงทานหรือว่างานบุญกฐินอยู่ที่อำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะคะอุ้ยผู้คนแบบโรงทานหลั่งมากันเรื่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มีทั้งข้าวต้มขนม หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวตีจะพาไปดูจุดนี้ค่ะต่อแถวต่อคิวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆนะคะนี่แหละค่ะ
ว้าว เอ้าตกแล้ว
แม่เจ้ามือหยิบครับ เดี๋ยวคีบให้ครับผมจ้าโอ้ยดึงคุมน้อง เนี่ยมาสิตีถุงแล้วก็แม่หยิบใส่ที่ตอนนี้3 ถุง สองก้อนแม่เดี๋ยวเราค่อยมาเอาไหมครับ บ่เอาไปให้ผู้เฒ่าข้างในนั่ง ให้เพิ่นมาเอาเองแม่เพิ่นมาเอาเองครับ
โอ้แจกแล้วเหรอคะ
แจกแล้วครับแจกมาแล้วครับ
โอ้
แจกนานแล้วแจกนานแล้วจะหมดแล้วไง
<laughs> อ๋อนะคะทุกคน นะคะขอด้วยนะคะถ้าแจกแล้วคิดว่ายังไม่แจก <laughs> เอาสัก2ก้อนค่ะมา2คน
ครับกี่ก้อนพี่ กี่ก้อนครับผม ครับ
ได้ไหมคะคนน้อยจะระวังคนน้อยจับขอบคุณมากค่ะนะคะอันนี้จะเป็นโรงทานข้าวจี่นะคะขออนุญาตลงช่อง
ได้ครับผมครับผม
YouTube นะคะนะคะ
ครับ ผมตั้งงานนะครับบ่มีผู้ใดเลย
ไม่มีคนค่ะ <laughs> มีคนค่ะ
หลายแล้วครับ
นะคะ อันนี้นะคะจะต่อแถวต่อคิวกันเป็นแบบนี้ระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ นะคะผู้คนนะคะ นี่จะเป็นโรงทานอะไรเนาะนะคะ อ๋ออันนี้จะเป็นน้ำอันนี้จะเป็น โอ้ขนมเส้นนะคะนะคะอันนี้จะเป็นโรงทานขนมเส้นนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวจี่เหมือนกัน อันนี้ก็ข้าวจี่นะคะ